สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กาลาตาสลายเปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งสาม เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากคิงส์ลีย์โกมอง แฮร์รี่เคน แล้วก็จามาลมูเซียล่า ส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากจุดโทษของมาโลอิคาดี แมนยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไป หนึ่งศูนย์ จากแฮร์รี่แม็กควาย ลองเสมอกับ พี เอส วี ไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านได้ประตูจากไอวาฮี แล้วก็ทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากโยฮันบากาโยโก เซบีย่าแพ้กับอาร์เซนอลไป หนึ่งสอง ฮะ เจ้าบ้านได้ประตูจากเนมันยากูเดล ส่วนทีมเยือนได้สองประตูจากกาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็กาเบรียลเชซุส บราก้าแพ้กับเรอัลมาดริดไป หนึ่งสอง ฮะ ทีมเยือนได้สองประตูจากโรดิโก้ แล้วก็จูดเบลลิงแฮม เจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากอาวาโลยาโล อูนิโอนเบอร์ลินแพ้กับนาโปลีไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเจียโคโมลาสปาโดลี อินเตอร์ก็เฉือนเอาชนะซาลซ์บวร์กไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากอเล็กซิสซานเชสกับฮาคารชาโนกรูครับซัดจุดโทษเข้าไป ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากออสการ์กรูก เบนฟิก้าก็แพ้กับเรอัลโซซิดาดไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากบราอิตเมนเดส ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม เอ อันดับหนึ่งไบเยิร์นมิวนิกเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสองกาลาตาสลายมี สี่ อันดับสามแมนยูมี สาม อันดับสี่โคเปนเฮเกนมี หนึ่ง คะแนน กลุ่ม บี อันดับหนึ่งอาร์เซนอลมี หก อันดับสองลองมี ห้า อันดับสามและก็สี่อย่างเซบีย่ากับ พี เอส วี มีทีมละสอง กลุ่ม ซี อันดับหนึ่งเรอัลมาดริดเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสองนาโปลีมี หก อันดับสามบราก้ามี สาม อันดับสี่อูนิโอนเบอร์ลินยังไม่มีคะแนน กลุ่ม ดี อันดับหนึ่งและก็สองเป็นโซเซดัดกับอินเตอร์มีทีมละเจ็ด อันดับสามซาลซ์บวร์กมี สาม อันดับสี่เบนฟิก้ายังไม่มีคะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดมี สี่ คนครับ ฮอยลุน อวาเลส เจซุส แล้วก็เบลลิงแฮมมีคนละ สาม ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีเฟนูร์ดเปิดบ้านเจอลาซิโอ เซลติกพบแอตมาดริด นิวคาสเซิลเจอดอร์ทมุนด์ ปารีสเปิดบ้านเจอเอซีมิลาน ไลป์ซิกพบกับเซเวนาสเวดดา ยังบอยพบแมนซิตี้ บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอชัคเตอร์โดเนต แล้วก็โรยัลแอนต์เวิร์ปพบกับ เอฟ ซี ปอร์โต